I was busy thinking about boys, boys, boys. I was busy dreaming about boys, boys.
แต่เราทานอาหารตั้งแต่ลำไส้จนถึงกระทั่งถึงบริเวณที่ออกตรงนี้นะจากลำไส้ใหญ่ตรงนี้เข้าสู่ลำไส้ตรงแล้วก็ออกจากรูทวารหนักจะมีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันอ่อนๆอยู่นะครับไอ้เจ้าตรงนี้แหละครับถ้าเราคือท้องผูกหรือเบ่งหรือว่ามีการครูดตลอดเวลาถ่ายทุกวันเนี่ยครูดไปครูดมาเนี่ยนะครับแล้วเพิ่มความดันในช่องท้องจะทำให้เกิดการอักเสบมีเส้นเลือดตรงบริเวณของใต้ตรงจุดนี้มีการโป่งพองอักเสบได้บางคนเลือดออกในเวลาถ่ายก็ถ่ายเป็นเลือดหยดๆแล้วก็มีอาการคล้ายๆก้อนดันเข้าได้บ้างบางคนก็ดันออกมาแล้วออกแล้วก็อยู่ตรงนั้นเลยก็เจ็บอักเสบนั่งไม่ได้ก็มีบางคนมากๆกว่านั้นก็คืออักเสบจนเข้าโรงพยาบาลก็มีนะครับแน่นอนตรงจุดนี้สาเหตุหลักๆก็คือหนึ่งก็เกิดจากภาวะความดันในช่องท้องตรงนี้มันสูงนะครับเช่นน้ำหนักเยอะความดันช่องท้องตรงนี้จะเยอะทำให้เกิดเส้นเลือดขอดได้ง่ายนะครับทำให้เกิดริดสีดวงอันที่สองคือไม่น่าเชื่อว่าคนที่ทำงานออฟฟิศทั้งวันนั่งประชุมทั้งวันขับรถทั้งวันนะครับพวกนี้แหละครับนะทำให้ความดันในช่องท้องเพิ่มขึ้น น้องๆที่ใส่ส้นสูงนะครับก็ต้องระวังนะครับส้นสูงพวกนี้เวลาเรายืนทั้งวันนานๆเนี่ยทำให้ความดันในช่องท้องเพิ่มขึ้นเช่นกัน คนที่ทานพวกผักผลไม้ไม่เก่งทานพวกเนื้อสัตว์เยอะแต่ทานผักผลไม้น้อยพวกนี้ต้องระวังในการเกิดท้องผูกแล้วก็เบ่งมากๆจนกระทั่งเกิดริดสีดวงทวาร บางคนยิ่งกว่านั้นก็คือว่าการขับกินปกติละแต่ว่าชอบนั่งอยู่ในส้วมนานๆนะครับแน่นอนนั่งนานๆเนี่ยทำให้เกิดความดันในช่องท้องก็เพิ่มขึ้นได้เช่นกันนะครับก็รวมๆแล้วเนี่ยคือสาเหตุที่ทำให้เกิดริดสีดวงทวาร แล้วเราก็ต้องปรับในการทานน้ำเพิ่มขึ้นทานอาหารทานผักผลไม้ที่มีกากใยที่เพิ่มขึ้น ปรับเปลี่ยนนะครับมีออกกำลังกายเล็กน้อยให้มีการเคลื่อนไหวลำไส้ที่ถูกต้องและอย่านั่งอุจจาระนานๆเกินไปแล้วก็ให้มันเป็นเวลา
Wow.